โอเคไหนไหนเมื่อกี้มีเมนูเพิ่มมาสองเมนู
ยำ
อืมอะไรเนี่ย
อันนี้คือยำสาหร่าย
ไหนดูดิ
ยำสาหร่าย
สาหร่ายอะไรดูดิ
เขาเรียกว่าสาหร่ายรวงพริกไทยมั่ง สาหร่าย ไข่ปลามั่ง
ไหนไหนทำหยุดหยุดก่อนกิน เป็นไงอ้วกแตก ไหน
ลักษณะของสาหร่ายนะ
ไหน
มีความเค็มอ่ะ แล้วมันก็กรึบๆเองทำเป็นช็อต
อ่าอ่าเอ๊บเออ เป็นไงครับ
ๆมันกรอบโป๊ะๆ
โป๊ะโป๊ะ
มีความ ลื่นๆหน่อยๆ รสชาติออกเค็มๆลักษณะว่ากินน้ำทะเลแหละ
เค็มด้วย
แต่ก็ไม่คาวไม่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 อะไรนะ
ที่มาที่ไปก็หลังบ้านหลังบ้านแถวนี้ ล้างอย่างก็ไม่รู้
เค็มอ่ะ
เค็ม มาถึงแล้วต้องลอง
เดี๋ยว ทุกอย่างหลังจากนี้ก็ ตอนนี้บอยถามมาแล้วว่าข้ามเกาะไหมไม่ข้ามครับ เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าม
เดี๋ยวเราข้ามไงตอนนี้ยังไม่ข้าม
ให้พักพวกนำหน้าไปก่อนถามราคา
เองลองกินมาถึงแล้วอร่อยไหมอร่อยก็ค่อยกินแล้วล่ะ
ใช่ใช่
แต่ดูแล้วน่าจะได้เรื่องความสะอาด
อืม
ไม่มีอะไรน้ำน้ำนะจ๊ะ
อือฮึ
เองต้องกินทุกอย่างนะ
โอเค
ไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัว
และนี่ก็เป็นคนถ่ายนะครับ
ว่ารักเธอ
สนับสนุนโดย e-loop หนึ่งสาม หมื่นสามพันมิลลิแอมแปร์ขึ้นเครื่องไม่โดนจับ
ประมาณสิบเก้าโลเนาะ
สิบเก้าโลประมาณสิบเก้าโล จากไอ สนามบินภูเก็ต
ออกจากสนามบินประมาณสิบเก้าโล
ใช่
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน
ถ่ายอีกแล้ว
จะไม่ทำให้เธอ
เอาเอาเอาโอเคตอนนี้เราก็มาถึงนี่แล้วนะตึกชิโนโปรตุกีสเก่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงสามสิบห้านาที เราก็มาเดินดู ชมวิวทิวทัศน์ กินอะไรนะเปรมเมื่อกี้เนี่ย ฮกเกี้ยน
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอ
อิ่มตายเลยอ่ะอิ่มจนถึง
ฉันเป็นเพื่อน
กรุงเทพเนี่ย
เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว
ถ้าจะว่าไปแล้วตรงนี้ก็เหมือนกับกับ
กับอะไร
จะไม่ทำให้เธอเจ็บ
บ้าน บ้านบางระจันน่ะแถว
จันทบุรี
เออแถวที่จะไปเที่ยว
ดูแลเธอรักเธอ
นะ
โบสถ์อะ
ได้ไหม
โบสถ์แคนทะเลสิงห์
เป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงา
ประมาณนั้นแหละ
ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเค
แดดร้อนไม่หน่อยนะ
ยจะดูแลอย่างดี
นะแดดเปรี้ยงเลย นะ เออ อ่าโอเค นี่ก็มีโรงแรมนะถูก สี่ห้าร้อยบาท ก็มีประมาณนี้นะครับ อือฮึ